นี่คือปราสาทตาพรหมนะคะท่านผู้ชมคะนี่คือด้านในของปราสาทตาพรหมเดี๋ยวyasotharaจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมปราสาทตาพรหมด้านในนะคะว่ามีความงดงามทางด้านสถาปัตยกรรมและลวดลายอย่างใดบ้างนะคะ นี่คือปราสาทตาพรหมแล้วก็ความเป็นมนต์ขลังนะคะมีต้นไม้เกิดขึ้นนะคะ ในสถานที่นี้มากมายเหลือเกินนะคะดูแล้วคือมีมนต์ขลังมากนะคะ นี่คือปราสาทตาพรหมรั้วนะคะเราจะเห็นรั้วเห็นไหม รั้วนี่ยังงดงามและยังสวยงามอยู่เลยนะคะ รั้วเนี่ยนะคะงดงามแล้วก็สวยงามมากเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูด้านในนะคะอาจารย์จะใช้ เวลาอยู่ที่นี่นะคะสักพักหนึ่งแล้วก็ปราสาทสุดท้ายก็จะเป็นปราสาทเบนเตยกระเดยนะคะ ก็จะพาทุกท่านไปชมนะคะ ด้านในนะคะก็จะเป็น ความกว้างโอ้ย ไปทางไหนต่อ ไปข้างในต่อก่อน โอ้ นี่คือภายใน ก็ยังมีการถล่มลงมานะเป็นการพังลงมาแต่ในสมัยยุคนั้นคือจะงดงามมากนะ คงจะสวยงามมากจริงๆนะฮะ นี่คือจุดศูนย์กลางสาธุ สาธุสาธุสาธุ ทำไมเขาถึงเจาะเป็นรูๆแบบนี้นะ คืออะไรอ่ะ
でかい。でかいです。はい、蜂の巣です。黒い、黒いやつです。これ蜂の巣ですよ。蜂の巣。
Notice people here 1, 2, 3 a lot taking a photograph.
You go east direction or west direction?
We tend to say cheese.
Oh, then you just here and go around.
Okay, thank you.
Okay, so please stop and block the line.
Okay.
Blocking the line.
ค่ะตื่นตาตื่นใจมากนะคะ
Nobody else gets in.
นี่เป็นพระโพธิสัตว์นะคะ นี่เป็นรูปพระโพธิสัตว์ที่อยู่ด้านใน